ชัยชนะที่ยิ่งใหญ่หรือคนสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่เคยแพ้มาก่อน เขาไม่เคยผิดพลาดมาก่อน เขาไม่เคยผิดหวังมาก่อน หรือแม้แต่เขาไม่เคยอ่อนแอมาก่อน ทุกคนที่สำเร็จทุกคนที่ผ่านชัยชนะเข้ามาได้ถึงวันนี้ คนเหล่านั้นค่ะ เขาก็เหมือนกับคุณตอนนี้ หลายคนตอนนี้กำลังคิดว่าฉันจะไปต่อดีไหม หรือฉันจะพอแค่นี้ ฉันคงทำไม่ได้หรอก มันยากเกินไป ฉันผิดหวัง ครั้งที่1 ครั้งที่2 ครั้งที่3 ฉันน่าจะไม่ใช่คนที่ประสบความสำเร็จ ฉันไม่น่าจะเป็นคนที่ชนะได้ในเรื่องราวเหล่านี้ ถ้าใครกำลังคิดเรื่องนี้อยู่ วันนี้ฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ พี่หมูเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่กว่าจะมาถึงวันนี้ ก็ผ่านเรื่องราวแย่ๆเหล่านั้นมามากต่อมากค่ะ ไม่ได้น้อยๆนะคะ สมัยทำงานประจำ คิดง่ายๆ เราทำงานประจำ ยกตัวอย่างที่แบบมันขมขื่นมากๆ จบมาพร้อมเพื่อนคนหนึ่งเป็นเพื่อนรัก เรียนมาพร้อมกัน จบมาพร้อมกันค่ะ เรารับราชการด้วยกัน ถึงเวลาบรรจุ สิ่งที่ได้รับก็คือเพื่อนได้บรรจุก่อน 6 เดือนด้วยนะคะ ระหว่างที่เราไม่ได้บรรจุเราก็ยังไม่ได้เงินเดือน เหตุผลของการบรรจุก่อน ถ้าฟังให้มันตลกมันก็ตลกนะ แต่ถ้าฟังให้เจ็บปวดมันเจ็บปวดมากๆค่ะ เหตุผลเพราะตอนนั้นเขาบรรจุข้าราชการตามชื่อค่ะ ลำดับชื่อ เพื่อนเขาขึ้นต้นด้วยพอพาน พี่หมูขึ้นต้นด้วยวอแหวนค่ะ ชื่อจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยได้บรรจุก่อน พี่ก็ได้บรรจุตามหลังค่ะ ในขณะที่เราจบพร้อมกันแล้วเราเป็นพยาบาลจบใหม่ที่รอคอยเงินเดือนเดือนแรกเหมือนเหมือนกัน แต่กลับเจอว่าเขาได้เงินเดือนก่อน พี่ได้เงินเดือนทีหลัง6 เดือน เห็นไหมคะ ถ้าเราทำงานที่ไม่ใช่งานประจำที่ไม่ใช่รับราชการ วันนั้นพี่หมูอาจจะลาออกเพราะน้อยใจก็ได้ เพราะเสียใจก็ได้ เพราะผิดหวังก็ได้ แต่ความที่เรารับราชการเข้าไปแล้วมันออกไม่ได้ มันต้องอยู่ต่อ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไปต่อค่ะ นั่นแค่เรื่องเดียวนะคะ แต่มันมีเรื่องราวอื่นๆอีกมากมายที่เราผ่านความล้มเหลว ผ่านความเจ็บปวดมาซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่วันนี้คนที่เขาสำเร็จ คนที่เขาผ่านชัยชนะ เขาก็เจอแบบนั้นมาเหมือนคุณนี่แหละ เหมือนเหมือนกันนี่แหละค่ะ จุดเริ่มต้นของความสำเร็จ มันเริ่มจากคุณเริ่มต้นก้าวเดิน เมื่อคุณเริ่มต้นก้าวเดิน คุณอาจจะล้มเหลว คุณอาจจะล้ม คุณอาจจะผิดหวัง คุณอาจจะเสียใจ แต่เชื่อเถอะว่า ถ้าคุณเลิกตั้งแต่คุณล้ม ถ้าคุณเลิกตั้งแต่คุณผิดหวัง ไม่มีใครชื่นชมคุณเลย แม้แต่ตัวคุณเองก็ไม่รู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองค่ะ ไม่รู้สึกภาคภูมิใจในตนเอง แต่ถ้าสมมุติว่าคุณผิดหวัง คุณล้มเหลว คุณผิดพลาด แล้วคุณลุกขึ้นมาสู้ใหม่อีกครั้ง แน่นอนค่ะ การลุกขึ้นสู้ทุกครั้งของคุณจะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น จะทำให้คุณมีประสบการณ์ที่ดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คุณจะสั่งสมประสบการณ์แต่ละครั้งที่คุณผิดหวังที่คุณล้มเหลว มากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นค่ะ จนวันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จ หรือคุณเข้าสู่ ชัยชนะได้ มันคือบททดสอบของคนสำเร็จค่ะ มันคือบททดสอบของคนสำเร็จ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ ถ้าคุณเรียนในห้องเรียน คุณเรียนจนจบ แล้วคุณถึงจะได้ทำบททดสอบ แต่ชีวิตจริงของคุณค่ะ ชีวิตจริงของคุณนะคะ คุณเจอบททดสอบก่อน แล้วบททดสอบนั้นถึงจะเป็นบทเรียนให้กับคุณค่ะ ทำไมถึงมีคำนี้ขึ้นมา เพราะโลกใบนี้เต็มไปด้วยคนสำเร็จที่ผ่านบทเรียนแบบนี้มาแล้วทั้งนั้น ไม่ใช่คุณคนแรกที่เจอบทเรียนแบบนี้ ไม่ใช่คุณคนแรกค่ะ ที่เจอบทเรียนแบบนี้ จำไว้อย่างหนึ่งว่า ถ้าวันนี้คุณสามารถ ล้มแล้วลุกได้ทุกครั้งที่ล้ม คุณประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน คุณยิ่งผ่านประสบการณ์ที่คุณต้องลุกขึ้นใหม่ ลุกขึ้นใหม่หลายหลายครั้ง ความเข้มแข็งของคุณจะเพิ่มขึ้น นอกจากความเข้มแข็งที่เพิ่มขึ้นแล้ว มันมากกว่านั้นค่ะ ความมั่นใจในตนเอง ความศรัทธาในตนเอง จะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก จนถึงวันที่คุณประสบความสำเร็จ หรือเป็นผู้ชนะ คุณก็จะเป็นคนที่สามารถมีเรื่องราว เล่าต่อคนอื่นได้ว่าคุณสำเร็จเพราะแบบนี้นะ ผู้ชนะเท่านั้นค่ะ ที่เป็นคนเขียนประวัติศาสตร์ ถ้าวันนี้คุณไม่ชนะ ถ้าวันนี้คุณเอาชนะใจตัวเองไม่ได้ ถ้าวันนี้คุณเข้มแข็งไม่พอที่จะลุกขึ้นมาสู้ ก็ไม่มีใครช่วยคุณได้ค่ะ ไม่มีใครว่าคุณด้วย ไม่มีใครเห็นใจคุณด้วย และไม่มีใคร พูดกับคุณว่าดีแล้ว ทำแบบนั้นก็ดีแล้ว มีความสุขกับเรื่องแบบนั้นเถอะ เขาไม่ได้จริงใจกับคุณหรอกค่ะ ถ้าเป็นแบบนั้น ภูมิใจในตัวเอง และลุกขึ้นมาอีกครั้ง และอีกครั้ง และอีกครั้ง จนกว่าคุณจะสำเร็จ และจนกว่าคุณจะได้รับชัยชนะ นั่นคือนิสัยของคนสำเร็จค่ะ คนที่เขาประสบความสำเร็จล้วนแล้วแต่เป็นแบบนั้น วันนี้ถ้าคุณกำลังเดินผ่านเส้นทางแบบนั้นอยู่ ให้คิดถึงคำพูดคำพูดหนึ่งของโทมัส อัลวา เอดิสันเสมอว่า ความอ่อนแอที่ใหญ่หลวงที่สุดของมนุษย์ คือการยอมแพ้ และวิธีที่ดีที่สุดในการที่จะทำให้มันสำเร็จได้นั้น ก็คือการลองใหม่อีกครั้งเท่านั้นเองค่ะ ไม่มีใครแพ้ตลอดไป ถ้าคุณยังสู้อยู่ และไม่มีใครที่ประสบความสำเร็จและ รับชัยชนะอย่างใหญ่หลวง โดยที่ไม่ผ่านประสบการณ์ความล้มเหลว หรือความไม่สำเร็จหรือทำไม่ได้มาก่อนค่ะ บนโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้ พี่เชื่ออย่างนั้น คุณล่ะ เชื่อแบบนั้นหรือไม่ พิมพ์มาให้หนูหน่อยค่ะว่าคุณเชื่อมันไหม ว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่สำเร็จได้ พี่หมูสอนรวยด้วยออนไลน์ สวัสดีค่ะหมูเปิดคลาสสอนการตลาดออนไลน์ฟรี และศาสตร์ของความสำเร็จสำหรับทุกๆคนนะคะ สามารถทักหาพี่หมูได้ที่ @krupmoo หรือสแกน QR Code ด้านบนเพื่อลงทะเบียนได้นะคะ